ครับผมสวัสดีครับอยู่กับผมนะครับช่องนายธนายพุทธ Amazing Thailand ครับผม วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมา ดูการทำงานนะครับ ของวันหยุด Israel นะครับแต่ว่าผมก็ยังทำงานอยู่นะครับไม่ทำก็จะไม่มีเงินส่งกลับบ้านนะครับ มาครับว่าเราจะทำอะไรกันนะครับฟริ้ง ครับผม ตอนนี้ก็คืองานทุกอย่างก็ทำเสร็จไปหมดแล้วนะครับ ก็จะเหลืออยู่แค่อย่างเดียวนะครับคือการทำเสา ต้นไม้ต้นนี้นะครับผม เป็น ใส่ถาดเบอร์9นะครับกระถางเบอร์9นะครับ24ต้นนะครับผม นายจ้างบอกว่าให้ทำเสาให้นะครับก็คือตัดนะครับ ตัด ให้สูงจากโคนต้นประมาณ5เซนนะครับ ตัดให้สูงจากโคนต้นประมาณ5เซนนะครับเพราะว่าตอนนี้ออกดอกแล้วนะครับ ออกดอกแบบนี้ไม่สามารถขายได้นะครับเพราะว่า ลูกค้าไม่ต้องการแบบนี้นะครับ ลูกค้าต้องการให้เป็น มียอดขึ้นแบบนี้นะครับคือลูกค้าชอบนะครับแต่ถ้าเป็นดอกแล้วจะไม่เอานะครับผม ตอนนี้ก็มีอยู่1กระถาง1ถาดนะครับ2ถาด3ถาด4ถาด5ถาด6ถาด7 8 9ถาดนะครับผม ที่ผมต้องทำนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ เวลาก็เที่ยงครึ่งแล้วนะครับ ก็เหลือเวลาอีกแค่2ชั่วโมงนะครับก็จะ เลิกงานนะครับ เพราะว่าวันนี้วันศุกร์นะครับก็จะเลิก งานประมาณบ่าย 2:30นะครับผม <coughs> แล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงอากาศร้อนอากาศหนาวนะครับ บางวันก็ร้อนบางวันก็หนาวนะครับก็ทำให้ ไข้หวัดระบาดรวดเร็วนะครับผม สำหรับท่านผู้ชม ท่านใดนะครับที่ทำงานใน Israel นะครับผม ก็ฝากให้ดูแลสุขภาพดีๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็ เจ็บคอเหมือนกันนะครับก็ไข้หวัดลงคอนะครับ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเพราะว่าไปตรวจแล้วไม่ใช่โคโรนานะครับ หมอบอกว่าไม่ใช่โคโรนานะครับตรวจดูแล้วนะครับ เขาเลยบอกว่าให้มากินยานะครับ ยาก็ให้มา อย่างละกล่องนะครับกล่องหนึ่งก็จะมีอยู่ประมาณ30 เม็ดนะครับผม มีประมาณ30 เม็ดตอนนี้ก็กินไปได้ 2-3 วันแล้วอาการก็เริ่มดีขึ้นนะครับผม นี่ครับก็จะพา ท่านผู้ชมทุกท่านมาดูนะครับว่าจะตัดยังไงนะครับแล้วก็จะตัด นี่ครับประมาณ1ข้อนะครับที่ขึ้นมานี่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะตัดตรงนี้นะครับ นี่ครับตัดออกเลยครับ ตัดนี้นะครับง่ายครับ นี่ครับแล้วก็จะตัดออกแบบนี้ครับ โดยที่เราไม่ต้องยกกระถางขึ้นมานะครับเพราะว่ามันจะหลายเรื่องหลายราวนะครับเราก็ต้อง ทำแบบนี้นะครับ แต่เถ้าแก่เขาก็บอกให้เราเอากระถางออกมานั่นเลยครับ แต่เราก็ทำความเร็วของเรานะครับ นี่ครับมันก็จะเป็นแบบนี้ครับก็จะสวยนะครับเพราะเวลาเขาแทงยอดอ่อนขึ้นมาใหม่ก็จะสวยนะครับ นี่ครับแต่แบบนี้ก็ต้องแก่เขาไม่เอาเราไม่ต้องการ เราก็ต้องทำแบบนี้ครับ นี่ครับ สำหรับกระถางเบอร์9นะครับเขาขายอยู่ที่3กระถาง20นะครับ3กระถาง20เช็คนะครับ ก็ราคาก็ไม่แรงสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า อาศัยว่าจำนวนเยอะนะครับ จำนวนที่ เราขายนะครับก็จะจำนวนเยอะบวกกันหลายๆชนิดนะครับ วันหนึ่งวันหนึ่งก็ได้เยอะนะครับ ที่ตามที่ผมไป ร้านนะครับจะมี1อาทิตย์นี่จะได้ไปประมาณวันหนึ่งนะครับ ไปช่วยที่ร้านครับวันไหนที่ ร้านยังยุ่งครับคน ลูกค้ามาซื้อของเยอะอย่างนี้นะครับ ผมก็ต้องไปช่วยนะครับ ไปช่วยผสมนี่ครับ ผสมขี้วัว กับเม็ดโฟมนะครับเข้ากันนะครับ ผสมให้เข้ากันแล้วก็ตักไปใส่บ่อนะครับเพราะว่า เวลาคนมาซื้อนะครับเขาก็จะมาซื้อ แล้วก็จะมีการเปลี่ยนกระถางด้วยนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนกระถางให้กับลูกค้านะครับ ลูกค้าก็จะชอบกระถางแบบ แฟชั่นนะครับนี้เขาก็จะเปลี่ยนแล้วก็จะมีราคาอีกต่างหากนะครับ แบบนี้ครับง่ายไหมครับ ท่านผู้ชมว่า งานวันหยุดก็แบบนี้นะครับไม่มีนายจ้างมาคุมนะครับแต่เราก็ต้องทำงานให้ได้ตามที่เขาสั่งไว้นะครับ ไม่งั้น พอ วันอาทิตย์มานะครับเขาก็จะมาถามว่าเอ้า งานที่สั่งให้ทำเสร็จยังงี้นะครับ ถ้าเราตอบไม่ได้ก็คือวันหลังมาเขาก็ต้องมาคุมเรานะครับ เขาก็จะมาคุมเรานะครับ เราก็จะทำงานอึดอัดมากขึ้นนะครับ ครับผมเดี๋ยวขอเวลาตัดก่อนนะครับ ถ้าตัดเสร็จแล้วก็จะถ่ายให้ดูอีกนะครับผม นี่ครับหลังจากที่ตัดเสร็จแล้วนะครับก็จะสวยงามแบบนี้นะครับ เราก็จะไปวางไว้ที่เดิมนะครับ นี่ครับการ เราก็จะยกไปวางไว้ที่ที่เราออกมานะครับแล้วก็จะทำการรดน้ำนะครับ รออีก1อาทิตย์ก็สามารถขายได้แล้วนะครับผม ยังไงก็ฝาก ท่านผู้ชมนะครับท่านใดที่เข้ามา ใหม่นะครับก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรานะครับ สำหรับ ท่านผู้ชมท่านใดที่เป็นแฟนกับเราอยู่แล้วนะครับแฟนคลับนะครับผมหรือ FC ของช่องเรานะครับก็ขอขอบคุณมากมายนะครับติดตามชมกันเยอะๆนะครับผมสวัสดีครับ